พระ สมุสมัย นะครับก็ได้ปรารภเป็นเบื้องต้น พอสังเขปเมื่อวันนะครับวันพระเนี่ยว่า ต่อจากนี้ไปนี่นะครับก็โดยทีมการจัด หาทุนเนี่ยนะครับ นะครับควรขาที่จะ บูรณะปฏิสังขรณ์นะครับให้ขู่กับ ชาวพุทธนะครับให้ดียิ่งขึ้นไปเพราะว่าวัดนี้เนี่ยนะครับ ผมบอกพี่น้องว่า สร้างต้น กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งเป็นสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ย สร้าง สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์มา27 ปี นะครับ เท่ากับว่ากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับสมัยรัชกาลร.1เนี่ยนะครับ สร้างแล้วก็บริหารมา27 ปีวัดวนารามหรือวัดกาซีเหนือแห่งนี้นะครับก็คือเกิดขึ้นมานะครับเพราะนั้นเนี่ย ของจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยวัดกาสีเหนือวัดหนึ่งเนี่ย ติดอันดับวัดโบราณ นะครับควรค่าที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ ทางนี้ที่ผ่านมาเนี่ยครับหลายคนก็ ทราบอยู่แล้วนะครับว่า คาดการ บูรณะปฏิสังขรณ์จากผู้ บริหารนะครับมายาวนานได้ไหมนะครับ ก็ไม่ได้เริ่มนะครับแต่ว่าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 เป็นต้นมานะครับก็โดยการดำริของพ่อเก่งนะครับว่า วัดแห่งนี้เนี่ยนะครับ เป็นวัด เก่าแก่วัตถุมงคลที่ ล้ำค่าจริงๆนะครับที่ล้ำค่าจริงๆวันนั้นเนี่ยเราในฐานะชาวพุทธเสนาสนะนะครับก็เป็นหน้าที่ของชาวพุทธนะครับเป็นหน้าที่ของชาวพุทธ หลายคน เบื่อหน่ายนะครับเบื่อหน่าย เมินหน้า นะครับแต่ผมถามย้อนกลับไปว่า เรา ถ้าเบื่อการทำบุญปฏิเสธการทำบุญเมินหน้าการทำบุญเนี่ยนะครับ น่าจะเปลี่ยนการนับถือศาสนาเสียด้วยซ้ำ ตั้งบาตรเพื่อที่จะให้พี่น้องเนี่ยได้ทำบุญนะครับ จาก ฝ้าของผมนะครับก็คือในตู้กระจกรวมบุญสร้างเมรุนะครับ ศาลาการประเรียนนะครับก็คือสมทบทุนเพิ่มในวันนี้นะครับองค์ที่หนึ่ง ส่วนบาทนะครับชำระหนี้ส่งนะครับชำระหนี้ ทำบุญ มีโอกาสได้นะครับเพื่อจะได้ เขาเรียกว่า ชำระ บาปหรือว่าสิ่งที่เป็นอกุศล นะครับ บาปที่สาม ก็ ในส่วนของติดการเทศนะครับในส่วนของการติดการเทศ ไม่แน่ใจว่า ถ้านะครับปรับไปตามสภาพบูชาติดการเทศนะครับบูชาติดการเทศเนี่ย ถ้าตรงนั้นเนี่ยยังไม่ได้ดำเนินการนะครับก็ จะส่งบาตรนะครับจะส่งบาตรเนี่ย ผ่านพี่น้องตามที่หนังในนี้นะครับเอาแบบนั้นก็แล้วกันแต่อย่าเสี่ยง นะครับมีทั้ง เขาเรียกว่าความ ศรัทธาความเชื่อภาษาถาความเลื่อมใสนะครับด้วยศรัทธาว่า ตายายวันนี้เนี่ย เป็นการได้รับโอกาส นะครับจาก ที่อยู่นะครับ ใน